กินแล้วไอ้มึงเมียนมือนี่มึงอย่าคืนมือนั่น
มือใดละมือนั่นน่ะ
ชูเมื่อ บ่เมียนจักเถื่อ ยังไงค่อยสิปรับนิสัยมึงได้ปล่อยมันเข้ากระแสเลือดมึงเออมึงเป็นในสันดานในหัวของมึง
แม่ก็จะไปพูดเป็นเมื่อไหร่
มึงจะถามกูเฮ็ดหยัง
จะจ่ายค่าเลขให้ข่อยก่อนอีบิมมันสิมาทวงอ๋ออายคน
แต่มึงก็ว่าอีพิมพ์เป็นหมู่มึง ฮะ มึงก็ว่าอีพิมพ์เป็นหมู่มึง ฮะ
มันมาเป็นมุกข่อยบ่เล่นน้ำมันแล้วไปแค่แน่ก็บอกว่ากูจะเลี้ยงมึงดอกปอมาโลดไม่ยังจะจังซี่สุดท้ายก็ได้จ่าย ค่าเลขก็บอกว่าสิจ่ายให้ก่อนสุดท้าย มาถามเอาทักแชทมาข่อยบ่ตอบเพี่นี่ ก็
แล้วมันเกี่ยวหยังกับกูวะ
แล้วจ่ายให้ข่อยไป จ่ายให้ข่อยก่อนไปภูเก็ต
อีป่อนี่มึงนี่ซ้ำกูติดหนี่รายวันมึงแต่ละมือเลยเนาะ ฮะ มือวานนี่กับพันกว่าบาทหืมหืม วันนี้ค่าเลข
ถ้าบ่จ่ายเขาก็สิมาทวงว่าลูกไผ่เจ้ามันเป็นจังจังจังที่จังเจ้าบ่อายไทยน่ะโซมบ่ฮะ
แม่งเอ้ยมื้อนี้วันที่สิบสามหรอ
ไทยน้ำโสมก็สิว่า จังสันจังสี่เจ้ายังรู้จักคนหลายอยู่ไทยน้ำโสม กระจาย
มึงนี่นี่กับปานวิสาชีพนอกกับกูนี่เนาะป่อกูเบิ่งคักเราเด้อ
ถ้าเจ้าไปภูเก็ตเจ้าสิบ่โอนให้ข่อยเจ้าต้องจ่ายให้เขาก่อน เดี๋ยวสิบอกมันมาเอามื้อแลงนี่ล่ะ
มันจะบาทค่าเลข
พันสองพันสามนี่ล่ะ
มึงหาหยวกใส่มึงเอ้ย ใครจะเอามันไปปวดทั้งใดนอกกูนี่
ถ้าข่อยใหญ่ข่อยจะไปหามาเลี้ยงดอกถ้าเจ้าเฒ่านะ
อ๋อมึงคิดว่ามึงเป็นเด็กเด็กน้อยบ่เดี๋ยวนี้
น้อยอยู่ยังบ่ใหญ่แค่สามสิบปีนึง
โอ้ยชัวไงนี่สิซ้ำใดเนาะบาทนี่
ส่วนใหญ่เจ้าก็เฒ่าไปเรื่อยๆข่อยก็สิเลี้ยงเจ้าตัว
น่าจึงมึงบ่สิเลี้ยงกูอีปอ ฮะ
บ่เลี้ยงก็ไปบ้านพักคนซะละจบ
เอาอีห่านี่ก็ซัวโพดซัวเหลียเนาะ
<laughs> ถ้าว่าอยากไปก็จ่ายให้ข่อยก่อนถ้าว่าอยากไปบ้านพักคนชราน่ะถ้าเจ้าเฒ่าแล้วข่อยสิเลี้ยงถ้าบ่จ่ายให้ก็สิไปเอาไปบ้านบ้านพักคนชรา
โอ้ย โอ้ยเขียนเอาเงินเขียนเอางับงับอยู่หาต่ำยวกใส่ยวกปอดมึงเลยอีห่าลำมึง
พันสองเดี๋ยวมาดู สิบ่แซ่บ
เออบักเต้ยกับบ่บอกเมียได้มันเส้นเบิดบ้านเบิดเมียงเราบักกันนี่กับบ่โอ้ยกูบอกว่ากูเป็นบักเต้ยกูก็อายหมู่กันเด้อมีเมียงสิ
แม่เขาอยากออมท้อง
โอ้ย โอ้ยกูนักหนาไปเรื่อยไรป่อเอ้ย
พอเห็นอีพีมันเอา มันบอกว่าออมท้อง
โอ้ย
เขาจะไปศึกษาแล้วมาปรึกษาเจ้า
โอ้ย มึงอยากไปอิตาลีบ่ ฮะ
อิตาลีแปลว่าหยัง
จักได้เขาก็สิไม่ยืนหน้าบ้านสมรมมาเก็บเอาเงินขึ้นหมวกกันนอกน่ะมึงจะไปเสียมันนี่พิมพ์น่ะ
บ่
บ้าที่เธอสิไปออมซ้อนกับซ้ำไปกู้หนี้รายวันมามึงถูกคักเนาะปอ
บ่ได้ดูแต่ว่าข่อยอยากใส่ทอง
แม่นหยังอยู่แขนมึงกูคือว่าจะซื้อให้
อยากได้คือเจ้านะเอาไปได้แล้วบ่แม่นเอาไปจำไว้ยายนี่
เอ้ย เอาไปจำมาให้มึงใส่แล้วกูบ่มีเนาะ ขายส่งได้ก็บ่ย่างเนาะ
เด้อแม่เด้อ
โอ้ยปล่อยมึงยังมาหาว่าออมท้องออมท้องเถอะเว้ย ให้มึงเศร้าสั่งของอะนะ ให้มึงเศร้าไปเที่ยวอะนะให้มึงเศร้าซื้อเลขอะนะให้มึงอยากได้ทองน่ะ
ข่อยสิพยายามเฮ็ดให้ได้แม่
อีนี่สิหาจะหนีมาสุมหัวแล้วกูเบิ่งอยู่นี่ออมท้องสมองมึงส่วนไหนคิด
เอาอีเดียว
เห็นบ่อีวิมน่ะ
มันบอกว่าจ่ายเป็นมือมือละสองสามร้อยนึง
มึงอย่าใส่มาใจ
เจ้ากับขายสมได้หลายอยู่มือละหกร้อยอยู่
มันจะเป็นพวกปึกพวกหนาพวกว่ามีมันสมอง ร้อยละเศร้าวันนี้ออมท้องก็ได้
อีวีมากี่ตัวก็อีกแล้วสมองแบบ
เอาหมูมึงดีคืออย่างน้อยจะน้อยมันก็แล่นเท่านั้นนกกูเบิ่งอยู่เดียวเนี่ยส่วนอย่างมาส่วนส่วนกันไปกู้รายวันคล้ายๆกับรายวันมาออมท้อง อยากตายตัวบ้านนี้ส่งบ้านเนี่ย
ดีนะข่อยมาถามเจ้าก่อนนะแม่ แต่มันหลอกข่อย
เออแล้วสิพากันไปเอาเอาเงินออมทอง มึงว่าเขาเอาเงินให้มึงไปออมทองว่านาจังมึงบ่สิไปซื้อทองน่ะ มึงไปเที่ยวมือเดียวเบิดเลย
เอา เขาบอกว่าใจละมือมึงมีสองร้อยมึงก็ใจสองร้อยมีสามร้อยมึงก็ใจสามร้อยอีพีมันบอกข่อยนะ
เออมึงเจ้าอีคิมเป็นแมงซะไป
เอออย่าเอ็น